เราไปดูเด็กๆกันดีกว่า เด็กๆอยู่ไหนกันนะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงเด็กๆหายไปไหนกัน เฮ้ย
นอนเลย
เด็กๆเด็กๆแอบอยู่ในบ้านบอลนี่เอง
เฮ้ยแมวน้ำ
โอ้โหอันนี้คือบ่อบอลเด็กๆเดี๋ยวเรามาเคาะกันดีกว่าว่าเด็กๆจะเปิดประตูให้เราไหมก๊อกก๊อกก๊อกว้ายตกใจหมาเลย
ออกไป เปิดประตู เอาอันนี้
เฮ้ย ทางไหนเอ่ย
นี่จะเอาอันนี้ปิดไว้ปิด
ก๊อกก๊อกก๊อกเด็กๆจ๋า
ก่อน
ว้าย
ให้เราปิดก่อน ปิดตรงนี้เป็นประตู
ปิดตรงไหนเดี๋ยว
ตรงนี้แล้วก็นอนมีผ้าห่มแล้วก็มีตุ๊กตาด้วย
ไปนอนกับพี่อุ้มเลย
แล้วอันนี้คือปิดประตูมันก็นอนนอนนอนแล้วนอนไอพี่ทำให้พี่ทำให้
เติร์ดปิดประตูแล้ว เดี๋ยวให้เด็กๆนอนก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาแอบดูเด็กๆกันดีกว่าแป๊บหนึ่ง มาดูซิตอนนี้เด็กๆนอนกันหรือยัง เมื่อกี้บอกให้เด็กๆนอนในบ้านบอล หลับเอ้าประตูเปิดเองได้ยังไงเนี่ย ไหนมาดูซิ เอ้า หลับปลอมปะเนี่ย
ดู
โอ้นอนกันสบายเลยสองคนพี่น้อง
เฮ้ย
อ้าวแมวน้ำตีหน้าน้อง
ไปตรงนี้ นี่ไง นี่ไงที่มา ได้
ร้อนไหมเด็กๆไปนอนอยู่ในนั้น
เย็น
เย็น
เย็นมากมาก
ไม่ได้ยังไงแม่จ๋าเปิดแอร์
แต่เอามา
ดูซิว่าน้องเติร์ดนอนจริงป่ะพี่อุ้ม ไหนดูซิหลับตายัง หลับตายังอุ้ย
จ้ะ
ทำไมอุ้ยนอนจริงนอนปลอมเนี่ย อุ้ย อุ้ย แล้วทำไมคนนอนมันขยิบขยิบขยิบตาได้ด้วยอ่ะวิตาโตแล้ว
เอา
ตาโตแล้ว
จะกลับละ
พี่อุ้มนอนจริงนอนปลอม พี่อุ้มขยิบขยิบเหมือนน้องเลย
ก็มันนอนไม่ได้
ขยิบขยิบ
มันไม่ง่วง
กล้องแม่ก็สั่น
ถ้ามันง่วงมันต้องดับนี้ไปเลยมันอะไรเนี่ยเนี่ย เพราะมันมีแสง เฮ้ยมานั่งกันดีกว่า
จ้าเอ๋ เว้ย
หรือจะนอนนั่งอะนอนพี่นั่งอะ อุ๊ยประตูองค์ตัวจะเตะ ปิดได้ ปิด มา นี่หนูมีอันนี้ปิดด้วย
หมา
แล้วก็ห่มผ้าแล้วมีแมวน้ำไว้ข้างบนแล้วก็มีตุ๊กตาคนละตัว แค่นี้
คนตัวใหญ่หรือว่าบ้านบอลตัวเล็ก
มันเป็นตัวเล็ก
<laughs>
คนไม่ได้ตัวเล็ก เดี๋ยวบอลมาเล่น โอ้มีอันนี้ด้วย
อุ้ย บ้านบอลเคลื่อนเลย จ้าเอ๋เปิดประตูได้เลยเหรอว้าว
เดี๋ยวนอนเร็ว
จ้าเอ๋ ไปดูสิเด็กๆนอนกันหรือยังเฮ้ยเฮ้ยมืออะไรโผล่ออกมาน่ะเฮ้ยลูกเติร์นนี่เอง ไปดูพี่อุ้มซิว่าพี่อุ้มทำอะไรอยู่เปิดได้แล้วพี่อุ้มทำอะไรอ่ะพี่อุ้มทำอะไรครับฮะน้องเติร์ดพี่อุ้มทำอะไรอยู่ครับ เห็นพี่อุ้มไหม
มีบอล
ไหน
มีบอล
พี่อุ้มหลับเปล่า ไหนดูซิทำไมพี่อุ้มทำตาอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไม พี่อุ้มทำตายิบๆอย่างนั้นน่ะ
เอา
ทำไมอ่ะพี่อุ้มหลับจริงหรือเปล่า
เอา
น้องเติร์ดไปไหน น้องเติร์ดไปไหน ไปไหนครับอย่าตกนะครับ อะไรครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆน้องจะเอาแมวน้ำไปด้วยเหรอ
ด้วย
น้องค่อยๆลง ดู ไม่รู้หอบอีลุงตุงนางอะไรไปเข้าบ้านบอลบ้านบอลก็ใหญ่ใหญ่ ของเพียบเลย
เดี๋ยวเข้ามานอน
เอา โขกหัวโขกเหรอลูก
มานอนพี่เอาหมอนข้างมาตรงนี้ มานอนลงไป ไปนอนเลยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาแอบดูนะเด็กนอนกันอีกรอบหรือยัง
เอามา
ไหนดูซิเด็กๆนอนหรือยังเอ่ย ก๊อกก๊อกก๊อกตื่นเช้าได้แล้วค่ะ เด็กๆค่ะไปแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำไปโรงเรียนค่ะ
ไม่ไป
ไม่ไป <laughs> โรงเรียนปิดเหรอคะ
จ้ะ
เอาเตอร์ไปไหนอะ เตอร์ไปไหนครับ เตอร์ไปไหน
เสียงไง
เต
เสียงอะไร
อร์ถามเสียงอะไร
เสียง
โอ้เสียงพี่หมีนี่เอง
เอาอะไรเอาอีกไหม
พี่อุ้มไปไหน โอ้โหพี่อุ้มก็ใช่ย่อย เต็มบ้านบอลหมดแล้วจะมีที่นอนไหมนะ
นี่ชอบที่แคบ
ที่แคบๆ <laughs> ไม่ว่าคนไม่ได้นอนแล้วตุ๊กตานอนเต็มเลย
ๆนอนนอนนอน โอ๊ย
ปิดประตูด้วยค่ะ ยังไม่เอาเป้ามานะคะไม่ปิดประตูค่ะ ลูกเติร์ดปิดประตูเรียบร้อย ใครปิดประตูแมวเป้ามานะ แมวเป้าจะมากินตับเด็กแล้วนะ จะมากินตับเด็กแล้วนะ ใครไม่นอน ใครเปิดประตูทิ้งไว้ใครเปิดหน้าต่างทิ้งไว้ จะมากินตับเด็กแล้วนะ ไปแอบดูสิเด็กๆบ้านนี้นอนกันหรือยังว้ายเจอลูกเติร์ดตาโตเลย หลับกันหรือยังหลับกันหรือยัง ทำไมไม่นอนครับ
บ้านมืด
ประตูหลุดเหรอ ไอ้ไม่ปิดไปให้นอนเลย อุ้ย มีเสียงโกนด้วยเหรอ อุ้ย เฮ้ย มีเสียงโกนด้วย อุ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร เด็กบ้านนี้ทำอะไรกันฮะโอ้เตรียมอะไรกันทำอะไร ปากแหลมออกมาเลยอ่ะโหน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเหลือเกินโอ้โห ทำอะไร ทำอะไรกันเนี่ย
ก่อน
พี่อุ้มหลับแล้ว
จะมานอนเร็ว ที่นอนน้อง บ้าน ใจมานวดไทย
ปิดคลิปไปนะคะบ๊ายบายทุกคน
บายบาย
บ๊ายบาย